สวัสดีครับ พบกับช่องทีเทน Channel นะครับ วันนี้ครับหลังจากที่เรารีวิวปืนรีวิวเครื่องบินมาแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับนี่เลยนะครับ เป็นพวงกุญแจโมเดลเครื่องบินกันบ้างนะครับอ้าวไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่โมเดลเครื่องบินนะครับ พวงกุญแจปืนนั่นเองนะครับ เป็นโมเดลปืนอ่าตัวนี้เลยเป็นอันแรกของผมก็คือ Barrett เอ็ม แปดสิบสอง นะครับ Barrett เอ็ม แปดสิบสอง เอ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องเล็งนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายนะครับ ตัวนี้ด้ามจับ เห็นไกลไหมครับ เห็นไกล นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น safe กับ semi-auto นะครับ ก็ปืนนี้เป็นปืนแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ เป็นแบบว่ายิงต่อเนื่องนะครับ ยิงทีละนัดอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นปลอกลดแสงนะครับ ตรงนี้เป็นขาตั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูระบายความร้อนนะครับ นี่เลยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นแมกกาซีนนะครับ ในของจริงเนี่ย ในของจริงก็จะเป็นกระสุนขนาด ห้าสิบ บี เอ็ม จี นะครับ ก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นปืน sniper นะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ที เอ็น Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ